นักท่องเที่ยวและประชาชนทยอยเดินทางมาจับจองที่นั่งริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับเพื่อที่จะชมปรากฏการณ์บั้งไฟในงานประเพณีออกพรรษาตามความเชื่อของชาวบ้านริมฝั่งโขงโดยภายในงานครับมีการตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้ที่จะเข้างานต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างน้อย สอง เข็มหรือว่ามีผลตรวจเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจะเข้าร่วมงานได้ครับ สำหรับบรรยากาศการจัดงานประเพณีออกพรรษาชมบั้งไฟพญานาคปีนี้ไม่คึกคักครับร้านค้าที่เข้าร่วมงานมีจำนวนลดลงเพราะผู้จัดงานงดจัดกิจกรรมรื่นเริงการแสดงดนตรีและมีมาตรการคัดกรองผู้ประกอบการอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ในพื้นที่ครับ ขณะที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายก็จัดกำลังตำรวจกว่า เจ็ดร้อย นายครับกระจายกำลังรักษาความปลอดภัยภายในงานประเพณีออกพรรษาชมบั้งไฟพญานาคเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวโดยจะมีการตั้งจุดบริการประชาชนตามเส้นทางที่มีการชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในอำเภอโพนพิสัยและอำเภอรัตนวาปีพร้อมกับระบุนะครับว่างานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวลดลงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ